คุยว่าไม่ให้เกินหกสิบห้า ไม่ให้เกิน
เดี๋ยววันเนี้ยเราจะเริ่มที่นี่นะฮะจะขี่เป็นวันเวนะไม่มีกลับมาที่นี่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เห็นอะไรอยู่ข้างหน้า ซื้อเลย นะครับซื้อเสร็จแล้วก็ เพราะว่าในสวนเนี่ยเขาไม่ให้เด็ดนะครับนะฮะแต่ตอนเนี้ยที่เยอะก็คือกระท้อน ครับ ซื้อเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเอาใส่ไว้ในรถเลยแล้วก็ต้องจำด้วยนะครับ ว่า
เขียนชื่อไว้
เออเขียนชื่อไว้เป็นของใครเดี๋ยวไปสลับกัน
จะกลายเป็นส่วนกลาง
อ่าก็จะกลายส่วนกลาง
คนกินได้หมดแล้วเราเอาคันกบไว้
นะครับ เราจะขี่ไปเรื่อยๆนะครับขี่ไปแวะไปขี่ไปนะครับจนกว่าจะกินไม่ไหวนะครับ แล้วเราก็จะปิดท้ายด้วยการกินก๋วยเตี๋ยว นะครับปิดท้ายด้วยการกินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยนะครับผมกินแล้ว แล้วจากนั้นก็จะเดินทาง ครับ เพราะฉะนั้นเอ่อเห็นอะไรเนี่ยจอดซื้อได้เลยนะครับเดี๋ยวผมผมจะขับขับรถนำเนี่ยรถส้มที่แรกครับ ซื้อทุกอย่างที่ขวางหน้า
ซื้อแล้วใส่รถนะอย่าวางไว้ข้างทาง
วันนี้ขี่ไม่ไกลครับประมาณสามสิบโล ไม่ไกลครับ
มันก็ปั่นทั้งโซ่งั้นแหละ
เปลี่ยนรองเท้าใหม่
เป็นชุดฟอร์มเป็นชุดฟอร์ม
ได้เพราะว่าค่าน้ำน้ำเปล่า
นำเข้าหมด
รถสวนรถสวน เกิดว่าเจอรถก็เจอก่อน
นี้ฉันเคยได้ไป
หมอนใช่ไหมฮะ
ไม่รู้อะไรอ่ะเนี่ยเนี่ยชิมดูนิดนึง
อันนี้สามพี่ข้างล่างสี่ อันนี้ของแถมนะคะ
อันนี้หมอนทอง
อ่าเดี๋ยวคิดตังค์ไปเลยนะนับดูนะว่ามานะกิโล
ทุเรียนครับทุเรียน
ไหนนี่ใช่ไหม
เนี่ยทำได้ทั้งหมดเลยพี่ที่
เอาเลยเอาเลย
แกะเลยครับอีกอีกอีกชิ้นหวานไม่อร่อยแล้วเพราะว่ามันน้ำเข้า
อ่าพี่แบงค์พี่แบงค์ครับ
นี่ขายไงจ๊ะ
สามใบสิบ
ข้างล่าง
หาพันไม่ได้
เหมาละ
เอาหมดแล้ว
อ่ะแบงค์
มือระวังมือหน่อยนะคะ
โอ้
แหมปูนี้มันสวยนะเนี่ย ผมจับให้ไหม ผมสัญญาผมจะ
มีได้มีมีทุกภู
เจ็บอ่ะเจ็บอ่ะ
นะแกะง่ายๆเอง
นี่ผมเอาอันนี้เอานี้ข้างนี้
แกะง่ายคนเล่นค่ะ
เนี่ยเล่นเด็กอ่ะ เล่นเด็กมีปัญหา ให้คนอื่นชิ้นใหญ่ไม่เอา
มันว่าง
ทำไมว่างเยอะคะแนนอยู่เลย
ผมบอกเล็กๆแม่
เดี๋ยวไม่ต้อง
ยี่สิบโลขาดโลโลอ่ะเก้าโล
ไปยี่สิบโลเลยก็ได้
แล้วพออีกลูกหนึ่งยี่สิบเอ็ดโลครึ่งขาดไปอีกครึ่งโล
กินไปยี่สิบโลก่อนแล้วค่อยหักครึ่งโล
เฮ้ยวันนี้พี่ช้างติดสุดหมดเลยเนี่ย
ฮะ
หมดเลยนะ เบาเบาเลื่อนเลื่อน เบาเบา
ตัวไหน
นิสัยอยู่ที่สีนิสัยอยู่ที่สี สีดำนี่เรียบร้อยน่ารักยิ่งไอ้นั่นยิ่งดี
ชิมด้วยคน หมดพอดี